สวัสดีครับ สวัสดีเด้อ ยามมื้อเช้า แดดอ่อนๆ ยามมื้อเช้า 9 นาฬิกา อันนี้คอกพ่อไก่ซำสูงเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเปิดควาย มื้อนี้ตั้งเองกินเองส่งเองเลยมื้อนี้ <laughs> คาราบาว เอฟซีเรียกร้องพ่อใหญ่ไก่หาคาราบาวไว้ข่อยเปียกส่งคาราบาว นี่แหละครับ เสียงพอบ่วะ เสียงพอบ่เนาะพี่น้อง สวัสดีเด้อ เอฟซี พ่อใหญ่ไก่ก็หามาคักหามาแน่ พ้อแล้วคาราบาว ยาวอาดลาด ถุงนอกถุงเท้าก็มีเด้อพี่น้อง ตากะแต้ม แก้มกะจ้ำ สันปลาค่อคอปลาดู นั่น เห็นบ่ คาราบาวคักบ่หมู่เจ้า สูง 133 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ ตามสภาพพี่น้องเอ้ย กะเบิ่งโลด ฝนตกทางตัวเจ้า ตกบ่ฝน บ้านหมู่ข่อยซ้ำฟ้าฮั่ว ข่อยอยู่ท่ง ข่อยไปลี้อยู่ในห้องน้ำพุ้น ข่อยย้าน <laughs> กล้องส่องทางไกลก็มี ตากะแต้ม แก้มกะจ้ำอยู่ มันสิจ้ำบ่เห็นแล้วปานใดแล้ว มันเจียกตุ่ม เอาสภาพเดิมๆ ไปนี่ละ นี่เถียงนากระท่อมทำใจ <laughs> เพิ่น ถ่ายเพิ่น เคลือบช็อกโกแลตให้อย่างโก้ <laughs> เฮ้ย เห็นนี่ล่ะ เจ้าก็มักคักเนาะ เพิ่น พี่น้องสูง 133 เด้อพี่น้อง อันนี้ช่องพ่อไก่ซำสูง ช่องคนรักงัวควายก็อยู่คือเก่านั่นล่ะ เพิ่นไปเป็นนั่น เลื่อนตำแหน่งเพิ่นไป เพิ่นไปอยู่อันอำเภอกระนวน เฮาพร้อมเพิ่นบ่พร้อมนี่ล่ะ คาราบาวเอ้ย ไปอยู่กับเพิ่นได้ล่ะเด้อ หญ้าโป่งแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกมาแล้ว ดีใจนำพี่นำน้อง มีหญ้ามีหยังให้ควายกิน ยาวยาวยาว แจ๋ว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  ตัวนี้ มีลูกมาแล้วสองตัว เพิ่นมาอยู่กับข่อยได้ประมาณจักอาทิตย์นี่แหละ เพิ่นขึ้น เพิ่นก็เป็นเซิง โอ้ เพิ่นอยากไอ้นั่นไหม เพิ่นเป็นสัตว์มาแล้วรอบหนึ่งแล้วดิ อยู่กับข่อยนี่แหละ แต่ว่าข่อยเซิงบ่ทันซื่อๆ ข่อยยาก เทิงเฮ็ดเฮือน เทิงสิปลูกมันก็พอง เฮ้ย พอแต่อย่างข่อยคือมักแท้ล่ะ ถ่าย เพิ่นถ่าย <laughs> แคบช็อกโกแลต <laughs> <laughs> หางบ่เล่าบ่ดอกเด้อ มันติดขี้ตม พาลูกผ่านสังเวียนมาแล้วสองตัวเด้อ ขวัญก็งาม เอ้ย พอไปเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้อง เปิดข่อย โอ้ย ปกติก็มีคนถามข่อยก็ตอบเนาะ อันนี้บ่มีคนถามข่อยก็ตั้งเองกินเองส่งเองไปโลด เอ้า ไหล่หิน <coughs> สูง 133 บวกลบ เปิดไว้อยู่ 67 คะแนนเด้อพี่น้อง สถานะเพิ่นท้องว่าง <laughs> ตรวจมดลูก ตรวจรังไข่ก็ดี ดีเบิดแล้ว หมู่เจ้าไปผสมพันธุ์เอง สิไปเซิงบักใดก็เอาไป เดี๋ยวเขาสิว่าไปโฆษณาของเขา อันโตบ่ได้โฆษณาเนี่ย คือบ่ว่าเด้ เพราะว่า เดี๋ยวจะมักไผมักมัน เอ้ย เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย ข่อยสิตำต่อดอก เอานี่ ปกตินี่สิเป็นมือพากย์วันเถาะ อันนี้บ่ อันนี้มือกล้องจำเป็นวันเถาะไป คาราบาว เอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ โอ้ย แข้งขาก็ดี เล็บกีบมาเด้อพี่น้อง ถ่ายรูปบักเวอร์ตัด บักนาวมันหน่อยโพด บักนาว บักเวอร์มันใหญ่กว่าบักนาว <laughs> กล้องส่องทางไกลก็มี เบิ่งเอาพี่น้อง เอา สูง 133 บวกลบไว้ สภาพพื้นที่มันบ่ปกติปานใด รับประกันขาถกขาถอน หางเล่าหางดอก มดลูกมดหยังก็เตี้ย ตรวจให้หมู่เจ้าเบิดแล้ว มีแต่เจ้าที่ไป บ่ต้องไปเสียเงินไปตรวจอีก 500 อีก ก็ตรวจเบิดแล้ว ควายอยู่นี่ ต้องผ่านการมือหมอเบิดสุโต คันบ่ท้องนี่ก็คือแบบว่าเบิ่งมดลูกเบิ่งรังไข่ให้มันดี ใจเพิ่นใจโต ข่อยก็อยากได้ดี เจ้าก็อยากได้ดีคือกันล่ะกับข่อย มันเป็นจั่งซั้นที่พ่อใหญ่ไก่เว้าหล่อน อันใดดีก็คือว่าดี อันใดบ่ดีก็บอกกัน เขาก็ส่งเข้าไปเคียงเนี่ยซั่นตั๊ว ปัวบ่ได้ก็เป็นซีดเป็นหยังซี้ก็ โอ้ย ปัวเป็นปีพุ้นพี่น้องเอ้ย อย่าเอาไปเลี้ยง แล้วตนกันสู่คน เบิ่งโลดพี่น้อง ยาว สันปลาค่อ คอปลาโด <laughs> คือข่อยว่า ว่าจะว่า นั่นๆๆ เบิ่งจ้ำเพิ่น เอ้ย นี่ก็เป็นดาด้าได้เลยเจ้าน่ะ เป็นดาด้าได้เลยนะ มีลูกมาแล้วสองตัวเด้อ ไปจับสัตว์เอาเก่งๆ หมู่เจ้า การจับสัตว์จับหยังนี่ เห็นบ่มือ เห็นบ่มือ มือ โอ้ ปานอีหยังดู พูน พูน บ่มีคนมัดดิ โอ้ บ่มีคนจับดินี่ ข่อยมัดใส่ต่ออันกกอันนี้ซื่อ <coughs> กกดู พูน โอ้ย เสียบช็อกโกแลต ปกติพ่อใหญ่ไก่เหลี่ยมภาพภาพดิ น้ำมันงาทาไว้ <laughs> <laughs> อันนี้เบิ่งโลดพุ่น เฮ้ย ยืนกะสง่าผ่าเผย พี่น้องเอ้ย พุ่น เพิ่นบวชเบิดหาหมู่เพิ่น อันนั้นก็ พ่อใหญ่ไก่คือหายไปจากช่องคนรักงัวควาย ปิดปรับปรุงจักคราวก่อน พี่น้องเอ้ย ปิดปรับปรุงจักหน่อยก็สิเห็นหน้าพ่อใหญ่ไก่แพ้แว่อยู่ดอก คือเก่าเหมือนเดิม ได้มาเฮาก็ขายไปให้พี่ให้น้องเอาคุณภาพเนาะ พุ้น ทางพุ้นก็พุ้นแล้ว แม่ม่านเพิ่น แม่ม่านก็ติดมัดจำ แม่ลูกก็ติดมัดจำ แม่ดอนก็ติดมัดจำคือกัน อันนั้นแม่ม่าน อันนั้นดอนทันได้ม่าน อันนั้นแม่ลูก อันนี้ยังแต่โตนี่ บุ้ย มาเบิ่งสภาพจังซี่แหม เบิ่งบักพร้าว เบิ่งบักพร้าว พี่น้องเบิ่งบักพร้าว พุ้น เว้ย บักใหญ่ พุ้น โอ้ย เป็นดาด้าเลยเด้ตัวนี้แหม เอ้ย ก็อยู่ดีแต่อีหล่า คำแก้วแววตา พญาควาย คักเชียวอะ จังซี่ดิแหม ซอยกันทำมาหากินได้แม่ล่ะเนาะ <laughs> มีลูกแล้วอันสองตัวเด้อ ตัวที่สามให้หมู่เจ้าไปหาเอาเครื่องตัวดีๆ ใส่ มักตัวใดเอาตัวนั่นละ เอา ติดตามช่องพ่อไก่ซำสูง ช่องน้องใบบุญ ใบบุญแชนแนล บ่มีคำว่าน้องดอก ช่องใบบุญแชนแนลเด้อ ติดตามกด อันมันเป็นสิเป็นติดตามดอก อันคำว่าติดตามเนี่ย เจ้าก็กดปั๊บไป บัดนี้ข่อยได้ควายดีๆ มา มันสิดีดปิ้งขึ้นให้เจ้าเบิ่ง มันก็สิบ่ เขาเจ้าก็สิ เจ้าก็สิบ่ได้หลุยนะ เอ้ย อีหล่าก็เก่งจังนี้ มือ โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย เห็นเขาย่างๆ สิ ข่อยอยากเปิดแข้วให้เจ้าเบิ่งอยู่ แต่ว่าข่อยบ่มีมือเปิด <laughs> ข่อยถ่าย เอา ติดตามช่องน้องใบบุญแชนแนล ช่องพ่อไก่ซำสูง ตัวนี้สูง 133 บวกลบเด้อ เปิดไว้ 67 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อใหญ่ไก่ ช่องคนรักงัวควายก็ติดตามเพิ่นไปเรื่อยๆ ก็คือเก่าเหมือนเดิมนั่นละ เพิ่นไปเป็นนั่น ย้ายตำแหน่ง ไปอยู่ไกล ข่อยก็เลย เพิ่นพร้อม ข่อยบ่พร้อม คือเก่านั่นละ มีโอกาสก็ได้โง่มาหากันคือเก่า เอาคลิปนี้ก็ โอ้ย เอาไว้ เอาไม้หาอันเขาเจ้า สูง 133 บวกลบ เปิด 67 คะแนน มีลูกมาแล้วสองตัว สถานะท้องว่างเด้อ <laughs> สันปะคอ คอปะโด เฮ้ย ข่อยคือมักแท้ล่ะ ข่อยคือมัก แต่ว่ามักเพิ่นมักตัวแล้ววะ เอา จั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปต่อๆ ไปเด้อ พ่อใหญ่ไก่สิเปิดให้เบิ่งเรื่อยๆ เอา โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ